โทรมือถือฟรี100 นาทีทุกเครือข่ายทำยังไงเดี๋ยวจะไปทำให้ดูครับ ครับสำหรับคนที่ต้องการลงทะเบียนโทรมือถือฟรี100 นาทีทุกเครือข่ายนะครับจะเริ่มรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคมนี้นะครับแต่ผมจะมาบอกวิธีไว้ก่อนเดี๋ยวถึงวันนั้นก็จะได้เอาไปลงกันได้เลยก็สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นี้นะครับก็คือประชาชนชาวไทยนั่นเองแล้วก็ 1 หมายเลขต่อ 1 เครือข่ายมือถือนะครับต่อ 1 สิทธิ์นิติบุคคลไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะครับโดยการลงทะเบียนก็ง่ายๆครับคือโดยกดดอกจัน170ดอกจันแล้วก็พิมพ์หมายเลขบัตรประชาชนเรานะครับพิมพ์ไปเลย13 หลัก จากนั้นกดสี่เหลี่ยมนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ยแล้วก็ค่อยกดโทรออก จากนั้นรอนิดนึงแล้วก็ได้รับ SMS ยืนยันเราก็จะสามารถเริ่มใช้งานได้ทันทีซึ่งจะมีระยะเวลาการใช้งาน 45 วันนะครับแต่อย่าลืมลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคมนี้นะครับ